ชอบสีหวานๆงานคลาสสิกครูรินแนะนำผืนนี้ค่ะ ไม่พอใจยินดีคืนเงินครูรินสวัสดีค่ะ วันนี้นำเสนอซิ่นเข็นจากจังหวัดสุโขทัยต่อเชิงยกลายชาววังสุโขทัยคุมโทนเป๊ะปังอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม หัวนะคะเป็นสีแดงโบราณค่ะเรียกแดงน้ำหมากเข้าไปดูใกล้ๆกันค่ะเห็นไหมคะ ความละเอียดของงานทอมือที่หัวเนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วค่ะ เราเก็บทุกรายละเอียดให้คุณเลยนะคะ เย็บโพ้งเก็บริมเรียบร้อย นี่คือหัวซิ่นชิ้นที่1ค่ะ ชิ้นที่2นะคะเป็นซิ่นเข็นผ้าทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยคุณสมบัติก็คือสวยทนดูแลง่ายไม่หดและสีไม่ตก เพราะเป็นงานทอมือที่มีการปั่นด้าย2เส้นเข้าด้วยกัน และเชิงลายชาววังเข้ากันกับตัวซิ่นค่ะ ซึ่งลายเป็นอัตลักษณ์แท้ของจังหวัดสุโขทัย บุผ้ากาวให้ท่านแล้วเรียบร้อยนะคะ รับประกันว่าคุณจะได้งานที่ดีที่สุดจากเราไปค่ะ สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดนะคะ สวยทุกมุม และก็งามทุกองศาให้มองดูด้านข้างนะคะ ด้านหน้าค่ะ มองมุมไหนๆก็สวย มองมุมไหนๆก็สง่างามดูลายที่ตัวซิ่นค่ะ แบบนี้ทอเครื่องเลียนแบบไม่ได้นะคะ ก็คือลายเข็นจะสลับกันไปมาค่ะ เชิงก็สวยไม่น้อยทีเดียวนะคะ แบบนี้เลย ซึ่งคนถ่ายเองเนี่ยถ่ายไปก็หลงรักซิ่นผืนนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นมีผืนเดียวเท่านั้นค่ะ คุณรีบจองเข้ามาได้นะคะ งานเนียบๆงานดีๆ งานน่าสะสม งานน่าสวมใส่ นานๆจะ ทำให้เห็นครั้งหนึ่งนะ ดูการต่อลายผ้าค่ะ พยายามเย็บให้ลายต่อกันนะ เพื่อให้คุณได้ผ้าที่ดีที่สุดทุกมุมค่ะ งามทุกมุมสวยทุกองศาแบบนี้นะคะ สนใจทักถามไถ่ครูรินเข้ามาได้เลยขนาดผ้าคือ 180 เซนติเมตรคูณ 110 เซนติเมตรค่ะ เป็นผ้าตะเข็บเดียวนะคะ สามารถนำไปตัดสำเร็จรูปได้ด้วยทักถามไถ่มาในหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็นหมายเลขโทรศัพท์ ผ้าทอภาคเหนือ by ครูรินทาง Facebook หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์แม่ค้าพูดง่ายใจดี ยินดีตอบทุกคำถามขายจริงส่งจริง ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ